น้ำใสมาก
สนใจเธอบอกว่ามันห่วยได้กินแล้วมันจะป่วยเอาไงกันดีนะครับเธอไม่นะครับหัวใจไม่รู้
สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ชายหาดของสวนวังแก้วรีสอร์ทจังหวัดระยองนะครับ วันนี้น้ำทะเลใสมาก วันนี้คนน้อยนะ เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับผม
บรรยากาศ ดูบรรยากาศ
ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ บอกเลยว่า ได้วิวเหมือนมาเกาะฮะ น้ำใสมากครับ วันนี้น้ำใสครับ ส่วนที่พักเรานะฮะ เราพักอยู่ตึกนี้นะครับผม จะมี3ชั้นนะฮะ นะครับบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ
บรรยากาศดีมากเลยเนาะ ไป
ตอนนี้เรามาถึงเวลาประมาณสักบ่ายโมงกว่าๆเนาะ
อันนี้คือจะพาไปดูห้องพักใช่ไหม
มาสมาชิกเรายืนอยู่บนห้องพักนะฮะ เราไปดูห้องพักกันเลยไหม
ไป
แต่จะตามมาครับ ดินก็ไม่รู้เป็นที่อะไรพันนักหนา
ตัดก่อนไหม
ระวังนะระวัง ถ่ายไปเลย ระวังทางขึ้นนะจากก็
อุ้ยบรรยากาศดีมากเลยอ่ะเนี่ย
ได้ feel ของสวนมะพร้าวนะต้นมะพร้าวทะเลต้องมีมะพร้าว
ใช่
นะครับเดี๋ยวเราตามมาดูห้องพักนะฮะที่เราพักกันนะครับ ว่าภายในห้องจะเป็นยังไงฮะ
เดินไปเลย อันนี้สมาชิกเราก็ไปถ่ายรูปกันมาแล้วนะ
เนี่ยที่มาพักกันเป็นไงคุณครับ วันนี้มา
ฟินฟินชิลๆค่ะบรรยากาศดีมากเลยอันนี้มา
เหรอฮะ
ครั้งนี้หลายครั้งแล้วค่ะ
เหรอ
ครั้งที่สองที่สาม
ก็ เดินตอนนี้เป็นไงครับ
อ๋ออากาศดีมากเลยค่ะ
ร้อนครับผมว่าร้อนนะ
แต่อาจจะรอนิดนึง
ดิฉันว่าร้อนร้อนแต่เป็นธรรมชาตินะคะ
เดี๋ยวตอนเย็นๆร้านนี้น่าจะวิ่งเล่นได้นะบรรยากาศน่าจะ
ได้ บางทีเขาก็มีจัดปาร์ตี้ได้นะเนี่ยจัดงานอะไรเงี้ย อันนี้จากหน้าชายหาดมาที่ห้องพัก สามารถจอดรถได้ตรงนี้เลยเนาะ
จอดรถติดห้องพักเลยนะครับ
เนี่ย นี่ก็จะเป็น
มาครับเดี๋ยวเราจะเปิดประตูเข้าไปดูในห้องครับพร้อมหรือยังครับ ไปเลยครับ
แล้วมันจับไหม
นะครับ เปิดประตูเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะฮะ ก็จะมีแอร์นะครับ มีทีวีนะครับ มีโต๊ะนั่งกินข้าวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซฟานั่งดูทีวีนะครับ อันนี้เป็นห้องโถงนะฮะ หรือว่าห้องนั่งเล่นนั่นเอง ก็จะมี กาน้ำร้อนนะครับถ้วยกาแฟขนมนะฮะ ตู้เย็นหายไปไหนวะอันนี้เป็นห้องครัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะฮะ มาที่นี่ครับ ใครที่จะมาถ้าอยากทำกินเองก็ให้เตรียมวัตถุดิบมานะ เขาก็จะมีจานช้อน เขียงนะฮะมีดหม้อ เตาแก๊สเนาะ แล้วก็หม้อหุงข้าวนะครับ พิงล้างจานนะฮะ ส่วน ในตู้เย็นนะครับ อันนี้เราเตรียมมาบางส่วนนะครับ อันนี้จะเป็นห้องนอนนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอน อันนี้ที่แขวนผ้าเนาะ ห้องนอนนี้นอนได้2ท่านนะฮะห้องนี้นอนได้2ท่านนะครับ เสริมได้อยู่นะครับ ก็จะมีทีวีข้างในอีกนะฮะ เป็นไงครับ เดี๋ยวให้ดูห้องน้ำห้องน้ำต้องบอกว่า กว้างนะครับแล้วก็สะอาด นี่ก็จะเป็น โซน shower นะฮะ ห้องน้ำกว้างครับสะอาดด้วยครับ นี่นะครับเราเปิดประตูออกไปนะฮะ ที่นี่จะมี สระน้ำหรือว่าอ่างครับ ส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูระเบียงข้างนอกกันดีกว่าครับ
แม่นั่งดีๆนะ โอ๊ยพอแล้วได้หลายรูปแล้วมั้ง ไม่นั่งดี ยังไม่
นี่ครับระเบียงครับเปิดระเบียงออกไปนะฮะ ก็จะเห็นบรรยากาศนะครับติดทะเลนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะมีแดดหน่อยเพราะว่ามันประมาณบ่ายโมงกว่าๆเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นโซน สระน้ำนะครับ เด็กๆเล่นได้นะครับ ก็จะมี ที่ล้างตัวด้วยนะ นี่ก๊อกน้ำไว้ล้างตัว นี่นะครับ ห้องพักก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เรามาเราจองไว้2ห้องนะ
แต่เนี้ยสวย
ทำอะไรคะ
ทอดเฟรนช์ฟรายค่ะ
อะไรใครเป็นอะไรไฟ
ฟรายค่ะมันฝรั่งทอดค่ะ
อ่ะฮะ อ๋อนึกว่าอะไรไฟ <laughs> นี่อะไรครับ
ทำปลาหมึกค่ะหมึกไข่
หมึกไข่นะฮะ
ค่ะจะนึ่งค่ะ
หมึกไข่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
เฮ้ยเธอต้องปิดห้องนอน
อันนี้เราทำอาหารบางส่วนนะครับแล้วก็บางส่วนก็สั่งมาจากรีสอร์ทนะฮะ ครับผม สำหรับตอนที่เราเล่นน้ำบนสระในห้องแล้วนะครับเราก็ลงมาเล่นน้ำทะเลนะฮะ เพราะน้ำในสระค่อนข้างจะหนาวน้ำในทะเลมันจะอุ่นนะฮะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ โดยรวมนะฮะ
아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던
ที่ผมบอกว่าบรรยากาศเหมือนเกาะนะฮะ เหมือนจริงๆครับ น้ำทะเลค่อนข้าง
ใส่นะ
ไม่ค่อนข้างใสนะใสมาก แล้วก็บอกว่าน้ำทะเลวันนี้สะอาดนะฮะ
สะอาดมาก เอ้ยให้ดูเลยสะอาดมาก สะอาดมากค่ะ
좀 더 빨리 너 잊어야만 해.
น้ำใสมาก
น้ำทะเลสะอาดครับสะอาดมาก แล้วก็ใสนะ
นี่ใสจริง
น้ำใสไหมครับ
ใส ค่ะ ใสมากใสใสใส
ใสเลย
잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still really fine. I can control.
ดูนะครับดูความใสนะครับ ใสจริงครับ แล้วก็น้ำสะอาดด้วย <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเรา ขึ้นไปทานบนห้องกันต่อ นะครับบรรยากาศก็เริ่มจะเย็นแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ
ห่างกันหน่อยสายใหญ่หน่อยสายใหญ่หน่อยอย่าสั่นเองไม่อยู่คนละฝั่ง
ทะเลก็มีชีวิต ทะเล ก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง เดี๋ยวแป๊บ
ไปด้วยด้วยในสระแล้ว
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay.